สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ขอโอกาสโบ๊ท คำสิงห์นะครับขอลาพิสูจน์ตัวเองไม่ค้าแข้งเพราะคอนเทนต์ มิดฟิลด์ดาวรุ่งที่เพิ่งเปิดตัวกับช้างป่าห้วยขาแข้งลั่นขอเวลาพิสูจน์ตัวเอง หากเตะเพราะคอนเทนต์แขนคงไม่หัก ภูวรักษ์ คำสิงห์นะครับ กองกลางของอุทัยธานี FC โพสต์ขอโอกาสพิสูจน์ตัวเองหลังโดนดราม่าว่าตนเองเตะฟุตบอลเพราะคอนเทนต์ โดยโบ๊ท คำสิงห์นะครับได้โพสต์ลงสตอรี่อินสตาแกรมว่าผมอายุ 17 ปีเองครับขอเวลาหน่อยถ้าผมเตะเพราะคอนเทนต์แขนผมคงไม่หักขนาดนี้หรอก สำหรับภูวรักษ์ คำสิงห์นะครับปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์เจ้าตัวเคยเป็นนักเตะเยาวชนของเมืองทองยูไนเต็ดและมีการไปค้าแข่งกับนารายยูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีก 3 เมื่อช่วงแรกๆที่ผ่านมานะครับ ฟุตซอลทีมชาติเมียนมานะครับได้พัทยาเปี่ยมคุ้มเป็นแม่ทัพคนใหม่ สมาคมฟุตบอลเมียนมาหรือ MFF ประกาศแต่งตั้งพัทยาเปี่ยมคุ้มหรือโค้ชเอ โค้ชมากประสบการณ์ชาวไทยคุมทีมฟุตซอลทีมชาติเมียนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับทัพตัวเล็กเมียนมาได้แยกทางกับอาจารย์บุญเลิศเจริญวงศ์กุนซือชาวไทยที่คุมทีมมาอย่างยาวนาน 4 ปีก่อนที่ล่าสุดจะได้มีการแต่งตั้งโค้ชเอเข้ามาแทนที่เพื่อช่วยกันวางโครงสร้างฟุตซอลเมียนมาให้แข็งแกร่งในทุกระดับพร้อมสร้างผลงานที่ดีในระดับอาเซียนและทวีปเอเชียต่อไป สำหรับพัทยาเปี่ยมคุ้มนะครับตำนานกัปตันทีมฟุตซอลทีมชาติไทยประสบความสำเร็จตั้งแต่สมัยเป็นผู้เล่นทั้งฟุตบอลและฟุตซอลผ่านเวทีฟุตซอลโลก 2 สมัยส่วนงานโค้ชเคยคุมทีมมาหลายสโมสรและผ่านการอบรม AFC ฟุตซอลเลเวล 3 โดยพาบลูเวฟชลบุรีคว้าแชมป์ลีกลำปางยูไนเต็ดชุดรองแชมป์ลีกพัทยาอารีนานครราชสีมา B1 สุราษฎร์ธานี โดยจบอันดับที่ 3 2 สมัย ห้องเย็นท่าข้ามรองแชมป์ลีก 2022 ธรรมศาสตร์สเตลเลียน ก่อนที่จะไปคุมทีมในลีกอินโดนีเซียกับสโมสรฟาฟาเกบานัวในเลกที่ 2 ในฤดูกาล 2024 ก่อนกลับมาคุมสุราษฎร์ธานีคำรบ 2 พาทีมจากโซนตกชั้นขึ้นมาจบอันดับที่ 9 ส่วนระดับในนามทีมชาติเคยคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ทั้งชายทั้งหญิงและทีมชาติเวียดนามทั้งชายและหญิงและทีมชาติสิงคโปร์เมื่อปี 2015 เสด็จเช็คฟอร์มแข่งเยาวชนในศึกฟุตบอลกรมพละ 16 ปี กุนซือทัพช้างศึกอยู่ 17 ปีนะครับได้เข้าไปชมเกมการแข่งขันฟุตบอลกรมพละ 16 ปี เจเดนมิลาบนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยอยู่ 17 ปีพร้อมทีมงานสตาฟโค้ชเดินทางไปร่วมชมเกมการแข่งขันฟุตบอลกรมพละ 16 ปีก่อชิงถ้วยพระราชทานพลตรีหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัฒน์วิรนารีรัชนกัญญาที่สนามฟุตบอลศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาฟุตบอลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สำหรับทีมชาติไทยนะครับอยู่ 17 ปีในกลุ่ม A ของเราอยู่ร่วมสายกับซาอุดิอาระเบียทีมชาติอุซเบกิสถานและทีมชาติจีนซึ่งรายการนี้จะแข่งขันกันวันที่ 3 ถึงวันที่ 20 เมษายนนี้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยอยู่ 17 ปีศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบแบ่งกลุ่มสาย A มีดังนี้วันที่ 3 เมษายนพบกับทีมอุซเบกิสถานตามเวลาประเทศไทย 4 ทุ่มตรงณสนามโอคานสเตเดียม แมตช์ที่ 2 ค่ำคืนวันที่ 7 เมษายนพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียตามเวลาประเทศไทยเที่ยงคืน 15 นาทีที่สนามคิงฟาฮัดสปอร์ตซิตี้สเตเดียม และ matchday ที่ 3 ค่ำคืนวันที่ 10 เมษายนพบกับจีนตามเวลาประเทศไทยเที่ยงคืน 15 ณ สนามโอคานสเตเดียม โดยช่องที่ได้รับการถ่ายทอดสดนะครับก็คือ Facebook YouTube ช้างศึก Channel นะครับ ดูเหมือนง่ายแต่ทำไม่ง่ายสถิติการจ่ายบอลสุดทึ่งเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจนเดอะตุ๊กต้องเสนอชื่อให้อิจิอิ เจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับห้องเครื่องตัวเก่งของทัพมังกร ราชบุรี FC มีการสร้างสถิติอย่างสุดทึ่งจารึกประวัติศาสตร์เป็นผู้เล่นคนแรกของราชบุรี FC ที่สามารถจ่ายบอลได้มากถึง 80 ครั้งในเกมเดียวบนเวทีไทยลีกฤดูกาลนี้ แถมยังมีการจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำอย่างสูงถึง 76 ครั้งและคิดเป็นอัตราความแม่นยำสูงถึง 95% สถิติการจ่ายบอลของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรในนัดล่าสุดต่อหน้าเดตุกปิยพงษ์ผิวอ่อนตำนานทีมชาติไทย ที่ เดินทางไปเช็คฟอร์มชนิดติดขอบสนามจนกระทั่ง จำเป็นจะต้อง เสนอชื่อต่อมาชดาอิชิอิดึงตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเข้าสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยสู้ศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกเดือนมีนาคมนี้ 80 การจ่ายบอล 76 จ่ายบอลแม่นยำ 95% อัตราการจ่ายบอลแม่นยำ 27 จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 88.9% อัตราการจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 1 สร้างโอกาส 2 คอร์สบอล ด่วนสุดช็อก กุนซือทีมชาติเวียดนามทีมงานคิมซังซิกพร้อมใจแยกทางกันซะแล้ว ทีมชาติเวียดนามกำลังเผชิญกับความท้าทายอันใหญ่หลวงนะครับ เมื่อมีข่าวร้ายเกี่ยวกับการแยกทางของทีมงานสตาฟโค้ชของคิมซังซิกก่อนที่จะลงแข่งขันใน รอบคัดเลือกเอเชียคัพ 2027 รวมถึงการแข่งขันซีเกม 2025 ที่ประเทศไทยอีกด้วย ตามการรายงานจากบูดองด้า .com VN สื่อของเวียดนามเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ทีมงานที่ประกอบไปด้วยผู้ช่วยต่างๆได้ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่ง ซึ่งก็รวมถึงลีวันแจโค้ชผู้รักษาประตูชื่อดังจากเกาหลีใต้ ลีซองจูล่ามประจำทีมรวมไปถึงนักกายภาพบำบัดอีก2คนก็คือเซเวซองรักและยูซุงมิน การแยกทางครั้งนี้ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับคิมซังซิกและสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนาม VFF ที่จะต้องเร่งหาบุคลากรใหม่เพื่อพร้อมสำหรับการแข่งขันรายการเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกซึ่งอยู่ในกลุ่ม F พร้อมกับทีมอย่างมาเลเซียเนปาลและสปป.ลาวโดยมีเป้าหมายในการเข้าสู่รอบสุดท้ายที่จะจัดขึ้นที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็น รอบเช้าของที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ